สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเปิดโรงเรียนปล้นตอนที่ 10 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่รถเอาฟิล์มโทรศัพท์ที่มีลายนิ้วมือของผอ.สุทินมาให้เซิร์ฟทำการสกัดออกเพื่อเอาไปสแกนในห้องผอ.ในวันงานสุดฤทัยภาคีตัดมาที่วันงานสุดฤทัยภาคีนักเรียนทั้ง4โรงเรียนก็มารวมตัวกันเป็นพันคนที่สุดฤทัยสาทรแถมมีการตรวจก่อนเข้าห้องเรียนอย่างเข้มงวดอีกด้วยนั่นก็เอาเข้าไม่ได้นี่ก็เอาเข้าไม่ได้ยึดแทบทุกอย่างเพราะเป็นคำสั่งจากครูมานพพี่บอมก็สงสัยมากเดินมาถามลิลลี่ว่าทำไมต้องเข้มงวดขนาดนี้ทำแบบนี้เหมือนพวกเขาไม่ใช่นักเรียนแต่เหมือนเป็นนักโทษแทนระหว่างนั้นเองก็ได้ยินเสียงนักเรียน2คนบ่นว่าทำกับพวกเขาแบบนี้หรอแล้วก็ขอร้องให้พวกเรามาใครเป็นประธานนักเรียนที่นี่ต้อนรับได้ทุเรศมากๆทำเอาลิลลี่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นถึงกับหน้าชาเลยทีเดียวมาทางฝั่งของเซิร์ฟที่กำลังเดินงงๆอยู่ประธานนักเรียนทั้ง3โรงเรียนก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาถามว่ารถไปไหนตอนนี้ป้ายแปลอักษรที่ใช้ด่าโรงเรียนโดนยึดหมดแล้วหลอกให้พวกเขามาแพ้อีกแล้วหรอเซิร์ฟก็เลยบอกว่าต่อให้แผนแรกจะใช้ไม่ได้แต่เขาก็มีแผน2อยู่แล้วแล้วก็ให้เซิร์ฟเล่าแผนที่2ให้พวกประธานนักเรียนฟังว่าป้ายแปลอักษรจริงๆแล้วเป็นแค่ตัวล่อแต่แผนการจริงๆคือ QR code ที่สแกนหน้างานต่างหากพวกเขาแอบเปลี่ยนเป็น QR code เป็นไฟล์ส่วนตัวแล้วและจะทำการโหลดไฟล์ที่ผอ.โกงลงไปในนั้นให้ทุกคนได้ดูมาถึงการเปิดงานตอนนี้ทุกโรงเรียนพร้อมแล้วที่จะโชว์ศักยภาพการแข่งขันอย่างเอาเป็นเอาตายโดยการแข่งขัน4อันแรกได้เหรียญทองไปคนละ1โรงเรียนแบบไม่มีใครยอมใครหลังจากการแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆทั้งว่ายน้ำฟันดาบแข่งตอบปัญหาวิชาการทั้ง4โรงเรียนก็ผลัดกันขึ้นน้ำได้เหรียญทองเป็นอันดับหนึ่งจนมาถึงการแข่งขันท้ายๆตอนนี้มีแค่สุรไทยสาทรและสุรไทยหัวหมากเท่านั้นที่ได้9เหรียญทองเท่ากันมาทางฝั่งของเซิร์ฟที่กำลังเดินรีบร้อนจะไปทำตามแผนอะไรสักอย่างลิลลี่ก็เห็นพอดีและรีบวิ่งตามไปลิลลี่ถามเซิร์ฟว่าเป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่งแต่ทำไมต้องยอมให้รถคอยจูงจมูกด้วยเธอไม่เข้าใจเลยทั้งบูและเซิร์ฟทำไมถึงคอยเชื่อรถตลอดเซิร์ฟที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าลิลลี่จะคิดแบบนั้นเขาก็ไม่โกรธนะและเขาก็หวังว่าสักวันลิลลี่จะเข้าใจว่ารถกำลังทำอะไรอยู่พอถึงวันนั้นจริงๆลิลลี่ก็จะทำแบบที่เซิร์ฟทำพูดจบเซิร์ฟก็เดินออกไปตัดมาที่รถกำลังเริ่มแข่งขันเทควันโดซึ่งการแข่งขันในรอบนี้ใครชนะจะได้เข้าไปชิงเหรียญทองกับเพิงบุญเธอมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาเยาวชนทีมชาติเลยทีเดียวพอการแข่งขันเริ่มต้นรถก็ทำได้ดีในรอบนี้เตะจนรับชัยชนะไป และของจริงก็มาถึงเพราะเธอต้องมาแข่งกับนักกีฬาทีมชาติในรอบนี้เพื่อชิงเหรียญทองไม่ว่ารถจะบุกเร็วแค่ไหนก็โดนเพิงบุญสวนกลับมาทุกทีจนทำให้เพิงบุญมีคะแนนนำรถอยู่ทางด้านผอ.สุทินก็นั่งลุ้นตัวเก่งเลยเพราะว่าถ้าแพ้ครั้งนี้ปีหน้าสุดฤทัยหัวหมากจะเป็นแชมป์และได้จัดงานเองทำให้สุดฤทัยเสียแชมป์10 ปีซ้อนแน่ๆการแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆจนคะแนนทิ้งห่างกัน0-9เพิงบุญเตะเอาเตะเอาเตะเป็นลูกเลยแถมเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยโรสจะชนะได้คงมีทางเดียวเท่านั้นคือน็อกเพิงบุญให้ได้เธอเลยตัดสินใจใช้แรงเฮือกสุดท้ายเตะไปแบบจังๆจนเพิงบุญล้มไปคุยกับรากมะม่วงทำเอานักเรียนจากสุดฤทัยสาทรพากันเฮและลงยิมเลยและการแข่งขันครั้งนี้ก็ส่งผลให้สุดฤทัยสาทรเป็นแชมป์ปีที่11ต่อหลังจากจบการแข่งขันโรสกับบูก็รีบไปตามหาเซิร์ฟทันทีเพราะว่าเซิร์ฟยังไม่มาเลยตัดมาที่เซิร์ฟเขาพยายามจะสแกนนิ้วเข้าห้องผอ.แต่ไม่ว่าสแกนเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีทันใดนั้นเองลุงยามก็เดินมาพอดีถามเซิร์ฟว่าจะทำอะไรตอนนั้นเซิร์ฟตกใจมากเหงื่อออกอย่างกับน้ำตกแต่ด้วยไหวพริบของเขาก็เลยโกหกไปว่าผอ.สุทินให้เข้ามาเอาของลุงยามก็เป็นคนเชื่อคนง่ายเปิดประตูให้เซิร์ฟเข้าไปเซิร์ฟไม่รอช้ารีบขโมยข้อมูลทั้งหมดถ่ายรูปเอาไว้ระหว่างนั้นเองครูมานพก็เดินมาพอดีถามลุงยามว่ามายืนทำอะไรลุงยามก็บอกไปตรงๆว่าเมื่อกี้มีนักเรียนมาเอาของให้ผอ.ครูมานพที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นรีบเข้าไปดูในห้องแต่ก็ไม่เจอใครซะแล้วแต่เจอโน้ตบุ๊กที่เปิดหน้างบประมาณไว้อยู่เขาเลยรีบออกไปตามหากับลุงยามต่อโดยล็อกห้องผอ.เอาไว้เซิร์ฟที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องก็พยายามหาวิธีออกจากประตูแต่ก็ออกไม่ได้สักทีทันใดนั้นเองพี่บอมก็เข้ามาเจอเซิร์ฟในห้องผอ.พอดีมาทางฝั่งของรถตอนนี้งานจบแล้วประธานนักเรียนทั้ง3โรงเรียนก็มากดดันรถว่าจะเอายังไงต่อถ้าช้ากว่านี้ทุกคนจะกลับบ้านกันแล้วระหว่างนั้นเองก็ได้ยินเสียงเซิร์ฟดังออกมาจากลำโพงของโรงเรียนทำเอาบูกับโรถที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆเพราะว่าในที่สุดแผนการก็ได้เริ่มขึ้นแล้วเซิร์ฟบอกกับทุกคนว่าตอนนี้หลักฐานการทุจริตงานสุฤทัยภาคีอยู่ในมือของทุกคนแล้วให้ลองเข้าหน้าเว็บที่สแกน QR code เมื่อเช้าใหม่อีกครั้งพอทุกคนดูมือถือก็เห็นว่าแต่ละโรงเรียนโดนโกงไปตั้ง 4-5 แสนแถมไม่พอชื่อคนรับเงินที่ปรึกษาโครงการก็เป็นบรรดาญาติพี่น้องของผอ.แต่ละโรงเรียนอีกด้วยนักเรียนทุกคนที่เห็นก็พากันตะโกนด่าว่าผอ.เลวมากๆหลังจากเสียงเซิร์ฟจบบูก็ปลุกระดมพวกนักเรียนให้ไปบุกห้องผอ.ที่ตอนนี้กำลังแบ่งเงินกันอย่างสบายใจโดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นพอผอ.เดินออกมาก็เจอนักเรียนยืนกันเต็มหน้าห้องไปหมดแถมมีนักข่าวมาอีกด้วยผอ.ตะโกนเรียกให้ลิลลี่ประธานนักเรียนมาจัดการความเรียบร้อยทั้งหมดพอลิลลี่เดินเข้ามาเธอก็บอกว่ากำลังดูแลความเรียบร้อยอยู่พร้อมกับเรียกให้ตำรวจเข้ามาจับตัวผอ.ไป หลังจากเรื่องจบแล้วบูกับรถก็เข้ามาถามเซิร์ฟว่าออกมาจากห้องผอ.ได้ยังไงเซิร์ฟก็เล่าว่าพี่บอมเป็นคนเข้ามาช่วยเขาไว้ทั้ง3คนเดินผ่านเห็นลิลลี่กำลังนั่งหน้าตาเศร้าๆอยู่ทั้ง3คนก็เลยเข้าไปขอบคุณลิลลี่ลิลลี่ก็เลยบอกว่าเธอแค่ทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำตอนค่ำกลับมาที่บ้านลิลลี่ก็โดนพ่อเรียกคุยว่ามีส่วนรู้เห็นกับพวกเด็กทุนในวันนี้ด้วยใช่ไหมพ่อก็ว่าลิลลี่เป็นชุดเลยว่าให้ทำหน้าที่ประธานนักเรียนตัวเองให้ดีถึงครูจะโกงยังไงก็ไม่ใช่เรื่องของนักเรียนปล่อยให้พวกผู้ใหญ่ทำกันไปลิลลี่ก็เลยร้องไห้พูดทั้งน้ำตาว่าเธอรู้ว่าที่พ่อมาเป็นประธานสมาคมผู้ปกครองเพราะว่าแค่อยากได้ connection พ่อไม่สนใจอะไรเลยว่าเธอจะรู้สึกยังไงเวลาที่เพื่อนๆพูดถึงพ่อพ่อก็เลยสั่งให้ลิลลี่หยุดพูดแล้วก็เดินขึ้นห้องไปเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนระหว่างที่บูเซิร์ฟรถนั่งเล่นเกมกันอยู่ก็มีเสียงประกาศว่าให้รถกับเซิร์ฟไปที่ห้องผอ.ตอนนี้ตัดมาที่ห้องผอ.ทั้งสองคนก็ต้องถึงกับอึ้งเลยเพราะว่าผอ.สุทินยังไม่โดนไล่ออกด้วยเหตุผลว่าเอกสารนั้นมันเป็นแค่ภาพตัดต่อและสาเหตุที่เรียกทั้งสองคนมาพบก็เพราะว่าจะถอดทุนเรียนฟรีออกนั่นเองระหว่างนั้นเองครูคิมก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้าห้องผอ.พร้อมกับเปิดทีวีให้ดูข่าวที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ตอนนั้นในข่าวเปิดคลิปที่แอบถ่ายไว้ในห้องผอ.ตอนแจกเงินแล้วคุยกันเรื่องผลประโยชน์หัวเราะคิกคักแถมคนที่ปล่อยคลิปนี้และเอาให้นักข่าวก็คือตัวพี่บอมเองและยังบอกในข่าวอีกว่าเขาเป็นคนทำเพียงคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยวข้องด้วยพระเอกมากๆทำเอารถที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาคลอเบ้าเลยที่ดูพี่บอมผิดไปรถคิดย้อนกลับไปถึงวันที่พี่บอมเอาทุเรียนอังกฤษมาให้เพื่อที่จะได้ไปอยู่ด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธพี่บอมไปอย่างไม่ใยดีแถมพยายามตีตัวออกห่างอีกด้วยเพราะคิดว่าพี่บอมเข้าข้างพวกคุณครูจนพี่บอมที่ภายนอกดูเท่ดูแมนในสายตาทุกคนถึงกับแอบร้องไห้ฟูมฟายอยู่คนเดียวเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะจบลงไปแล้วสำหรับเปิดโรงเรียนปล้นตอนที่10เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย